เออเออ ว่ามาจ่ายมาจ่ายเอ่อบิน ธนาคารดันปิดเหีย จ้างเตอะอีแม่ อีแม่อยู่หั่นกดสตังค์ ให้อีแม่สะดุ้งดีก้า แกล้งอีแม่ดีก้า ไปแกล้งดีกว่า เฮ้ย สะดุ้งทำไมล่ะ ป่าเข้าไปข้างใน ครับตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังจะออก ไปห้างใกล้ๆบ้านนะครับท่านผู้ชม ของที่บ้านมันหมดเห็นแล้วฮะ มาซื้อของเล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ชมแล้วก็มาจ่ายบิลตัวอีเตอะ อันนี้ในหมู่บ้านที่บ่าวแจ็คอยู่นะครับ หมู่บ้านบ่าวแจ็คมันออกได้สองทางนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ออกมาอีกทางหนึ่ง เพื่อที่จะมาห้าง ตามบ่าวแจ็คมันนะครับ มากับอีแม่ครับ อากาศฮ้อนฮ้อน ฮ้อนใบฮ้อนง่าว ฮ้อนพอแบบมาปรึกษาได้ได้ ออกนอกบ้านก็ใส่แมสด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอะเนาะ ยังไม่ได้กินข้าวเจ้าแต่นั้นเนี่ยหิวก็หิวแต่ขี้เกียจกิน <laughs> ขี้ค้านขี้เกียจ เดี๋ยวแม่ถือกล้องก่อน ถือกล้องวันเอิดอย่างเงี้ยเออจะเปิด บ้านเบาแจ๊กอ่าต้องใช้คีย์การ์ดนะครับท่านผู้ชม คีย์การ์ดเปิดนะครับ อ่า แล้วก็ประตูไฮดรอลิกมันก็จะเปิดเธอนะครับ <laughs> นะครับห้างอยู่ข้างหน้านี้เองครับ ถือกล้องดีๆนะไอ้แม่เดี๋ยวอีกเดี๋ยวกล้องเบาแจ็คตกนะ ทุเรียนอ่ะ เอาเปล่า อ้าว นั่งรถตะคริวกินขาอีก กำกำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจอดรถก่อน อ่ะ <laughs> เป็นไงตะคริวกินขา <laughs> นั่ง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 ผิดรูปอ่ะดิ
แม่สะดุ้งดีก้าแกล้งอีแม่ดีก้า จะแกล้งดีกว่า เฮ้ย สะดุ้งทำไมล่ะ
ป่าเข้าไปข้างใน <laughs> เผลอเผลอมาได้เผลอเผลอเบาแจ็คจะแกล้งตลอดแหละ ถ้าอีแม่เผลอนะเบาแจ็คก็จะแกล้ง เอาคืนเอาคืน เอาคืนที่อีแม่ตัดผมมือเบาแจ็คบัดรอ ท่านผู้ชมดูข้างหลังผมเบาแจ็คดีเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตัดก็บดี ครับเบาแจ็คก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็เข้าบ้านแล้วครับ ขับรถเข้าบ้าน ช่วงเย็นๆช่วงไม่ใช่ช่วงเย็นๆหรอกช่วงบ่ายๆเนี่ย ถึงบ่มีใครมานั่งเล่นหน้าบ้านแต่ หมู่บ้านนี่นะ มันฮ้อนนะเนาะเพื่อนก็อยู่ในบ้านกัน นั่น เสียงนกเสียงอะไรก็ไม่รู้ ดีนะเบาแจ็คไม่ได้อยู่ตรงโซนนี้นะครับเบาแจ็คอยู่โซนข้างในครับโซนที่บ่มีรถผ่านสบายสบาย เป็นโซนทางตันนะครับท่านผู้ชม อ่าที่ว่ารถมันแบบผ่านไปผ่านมาแบบเอียที่เปิ้นอ่าขับรถสวนไปสวนมาอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมหุ้ยบะม่วงหล่น ดวงดีนะที่บ่าวแจ็คเลือกบ้านที่ว่าเนี่ยแบบคล้ายๆทางตันอย่างเงี้ยเนี่ยในซอยเงี้ยรถมันบ่ค่อยผ่านเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คครับเนี่ยเนี่ยนะตรงนั้นมันเป็นทางตันเนาะบ้านแจ็คอะ รถมันตึ๊ดเลยบ่ผ่านเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะขับรถมาดูตรงอ่าสระว่ายน้ำก่อน เห็นเปิ้นบอกว่าช่วงนี้นะเปิ้นจะบ่ฮื้อ ฮื้ออ่าลูกบ้านมาเล่นน้ำกันเนาะเพราะว่าเปิ้นอ่าก็ป้องกันอ่าโควิดอ่ะ เนี่ยครับสระน้ำอ่ะครับท่านผู้ชม โอเคเปิ้นล็อกละล็อกแสดงว่าอ่าเปิ้นบ่ฮื้อเล่นไง ฮื้อความร่วมมือกันเนี่ยกะท่านผู้ชม นะ เนี่ยครับอันนี้ก็อีกทางนึงตรงนี้ก็ออกอีกซอยหนึ่งแต่ตรงนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้ประตูออกนะเขาไปใช้ประตูออกตรงปุ้นนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับสระว่ายน้ำบ่าวแจ็คอุ๊ยใบไม้หล่นหล่นหล่นสระน้ำเลยอ่ะเห็นก็พอพอเปิ้นบ่าวฮื้อเล่นนะแต่เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมีอ่า คนดูแลเนาะเปิ้นก็จะมาทำความสะอาดแหละครับเปิ้นมาทำความสะอาดทุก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 วันนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านเปิ้นจ้างคนมาทำความสะอาดเนาะ บ้านดีกว่า มาดูสระน้ำบ่ได้นะครับท่านผู้ชม เข้าบ้านแล้วเมื่อกี้ไปห้างมา เลยแวะมาดูสระน้ำ จะไปดีลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบาแจ็คเทรนเนอร์ครับ มะม่วงต้นกล้วย อันนี้ต้นลิ้นจี่บ้านเบาแจ็คนะครับท่านผู้ชม เนี่ย โอเคนะครับ โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาแจ็คจะพาท่านผู้ชมให้ไปดู ไอ้ลูกหม่อน ลูกหม่อนของเบาแจ็คอะมันออกลูกเต็มแล้วนะ แต่ยังไม่ได้กินเต้นเนอร์เดี๋ยวเบาแจ็คจะกินเนี่ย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 ลูกหม่อนเนี่ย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  เนี่ย เนี่ย ดูดิ ลูกสีม่วงๆอ่ะ หน่วยออกนักนะครับท่านผู้ชมสีเขียวๆอ่ะ เนี่ย เนี่ยครับท่านผู้ชมลูกเขียวๆอะเขียวๆก็กำลังออกเนี่ยครับ เห็นก็ โอ้โห เดี๋ยวได้กินแล้วเดี๋ยวได้กินแล้วเนี่ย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  อันนี้ก็กำลังออก เจ๊กตัดยอดมันนะตัดยอดพอตัดยอดเสร็จนะมันก็ออก แต่ตัวนี้นะมันก็กินได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมว่าแดดมันสองหน้า เนี่ย เนี่ย อันนี้ได้แล้วมั้งเนี่ยลองเด็ด เด็ดกินเลยเนาะ อืมแบบนี้ออกเปรี้ยวๆหน่อย ยังบอกหวาน อืมเปรี้ยวเปรี้ยว แต่เจ๊กล้างแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยเจ้าน้ำฉีดมันอะเจ้าน้ำฉีดผลไม้มันอะ นี่กินได้เนี่ย กินเลยกินเลยกินคาต้นเลย นะครับ อืม โอเคพอละเดี๋ยวมันจะหมดต้น เสียดายแล้วมันประดับที่ต้นไว้นี่แหละ เนาะ โอเคเดี๋ยวแจ็คเข้าบ้านแต่ละ ดูดิเต็มเลยอ่ะ เนี่ย โอเค <laughs> อันนี้ต้นลำไย ต้นลำไยของบ่าวแจ็คนั้นต้นบะม่วง นั่นนี้ต้นลิ้นจี่ เนาะ ต้นใบยม ต้นใบยมบ่าวแจ็คตายแล้วเนี่ย แจ็คตัดมันออกไง โอเคนะครับเข้าบ้านละทีนี้เข้าบ้านแต่แต่แล้วเนอะ <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย